อ่าค่ะมาต่อกันคลิปที่สี่เลยนะคะ ก็คือจะต่อเนื่องจากคลิปที่สามเลย ก็คือจะเป็นแบบว่าเหมือนประสบการณ์ในการเลี้ยงหมาว่าเจอปัญหาอะไรมาบ้าง ก็จะเอามาแชร์ให้ฟังนะคะ อ่า อ่าต่อจากคลิปที่สี่ที่พูดเรื่องน้องหมาตัดหน้ารถไปใช่ไหม เออ อันเนี้ยคือ อ่ะ เรื่องเนี้ยคือแบบมัน คือหมู่บ้านที่บีอยู่อ่ะ มันเป็นหมู่บ้านแบบหมู่บ้านเดี่ยวอะเนาะ เออ เป็นแบบบ้านโครงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ก็ในหมู่บ้านก็จะมีระนาดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตามกฎหมายในหมู่บ้านก็คือห้ามขับรถเร็วอยู่แล้ว อืม แต่ทีนี้ก็คือการที่แบบว่าน้องหมาวิ่งตัดหน้ารถก็คือ เราอะทำประตูทำรั้วอะไรไว้ดีแล้ว คือแบบนึกว่ามันออกไม่ได้แล้วใช่ไหม แต่ทีเนี้ยอย่างที่พูดไปว่า เออ มันเป็นปัญหาใหม่ที่เราเพิ่งรู้ว่า อ๋อ มันไปออก อุ้ยยุงกัด มันเป็นปัญหาใหม่ที่แบบ อ๋อ เราเพิ่งรู้ว่ามันไปปีนออกตรงศาล อ่ะ ทีนี้เราก็แก้ไขเรียบร้อยแล้วก็ขยับศาลออกไป เพราะว่าเราก็รู้สึกว่า โอเค คือถ้าน้องหมาแบบว่าไปวิ่งเงี้ย ถ้ารถชนจนแบบหมาได้แบบเกิดอันตรายแล้วน้องหมาบาดเจ็บ อ่ะ อันนี้หมาเรามันก็จะแบบ อ่า มันก็อาจจะแบบเกิดความเสียหายต่อรถเขาด้วย ต่อหมาเราด้วย ก็ต้องมาเกิดค่าใช้จ่ายในการแบบซ่อมรถหรือเราเป็นเจ้าของหมาเราก็ต้องรับผิดชอบอะไรเงี้ยค่ะ ในการที่แบบว่า อ่า เราก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ ในการที่แบบว่าเราปล่อยหมาออกไปอย่างเงี้ย เออ หรือไม่ดูให้ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายแล้วคือเราผิดอยู่ดี ถ้าสมมติมันเกิดเรื่องขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นอกจากน้องหมาเราจะแบบบาดเจ็บ เราจะต้องมาเสียค่า อ่า ใช้จ่ายแล้ว เออ หมาเรายังจะต้องมาแบบว่า แบบอาจจะแบบถึงขั้นแบบว่าพิการขาหักหรือเสียชีวิต คือหมาเรายังจะต้องมาแบบว่าให้น้องหมาเราแบบเจ็บอีกอะไรอย่างเงี้ย จากการที่แบบไม่คาดคิดอะไรหลายๆอย่างของเรามันก็จะเป็นปัญหาตามมาเนาะ แล้วก็ อ่า ส่วนแบบมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุเจ้าของรถเขาอาจจะหักหลบหมาแล้วอาจจะแบบไปชนกับรถคันอื่น หรืออาจไปชนบ้านหลังอื่น อาจจะทำให้แบบเกิดความเสียหายได้ทั้งสองฝั่ง ทั้งหมาเราได้รับบาดเจ็บ ทั้ง อ่า รถคันนั้นก็อาจจะได้รับบาดเจ็บ อาจจะเบรกกระทันหันอะไรอย่างนี้ เพราะฉะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถือว่าคือเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน บีก็เลยอยากจะแบบว่าพูดว่าอันเนี้ยสำหรับใครที่เลี้ยงหมาก็อยากจะแบบว่าให้นึกถึงแบบว่าประสบการณ์ข้อ อ่า ให้นึกถึงข้อนี้ด้วย เพราะว่าบีมีประสบการณ์มา ประสบการณ์ก็คือเนี่ยแหละที่แบบหมาเราแบบว่า อ่า เกือบโดน อ่า รถชนอะไรเงี้ย หรือโดนรถ รถชนนิดๆหน่อยๆอาจจะไม่เป็นไรมาก เพราะว่าในหมู่บ้านเขาขับรถไม่เร็ว เออ แต่คน แต่คนที่มาบอกอ่ะ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็เออ มา มา มาบอกว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็พอจากการที่เราแบบว่านึกไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย ว่ามันจะไปออกตรงนั้นตรงนี้ ทีนี้เราก็แก้ไขปัญหาเรื่องนั้นเรียบร้อยแล้ว อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ก็อยากจะมาแบบว่าแชร์ประสบการณ์ให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากจะมาพูดว่าถ้า ถ้าใครจะเลี้ยงหมาอะไรเงี้ยค่ะ ก็ให้นึกถึงข้อนี้ด้วย อย่าเป็นเหมือนเราที่เราแบบว่าคิดน้อยไปไม่ได้นึกถึงจนแบบว่ามันอาจจะเกิดเรื่องได้ แต่ว่าโชคดีที่แบบว่ามันก็ไม่ได้เกิดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บีอาจจะพูดแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ แบบวกไปวนมาอะไรอย่างเงี้ย คือบีก็นึก นึก นึกไปด้วยแล้วแบบเรียบเรียงไม่ถูกอะไรเงี้ย เออ ก็ขออภัยด้วยนะคะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้ต่อจากเหตุการณ์ต่อจากคลิปที่สี่ อ่ะ ทีนี้ บีก็จะมาพูดอีกเรื่องหนึ่งบ้าง อ่ะ เรื่องที่แบบว่าในมุมมองของน้องหมาเนาะ ว่าทำไม อ่า เราแบบปิดรั้วไว้ดีแล้ว ให้ข้าวแล้ว ให้อะไรแล้ว แบบทำไมน้องหมาก็ยังพยายามที่จะแบบปีนออกไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม บีก็อ่ะไปศึกษาพฤติกรรมนู่นนี่นั่นมา ในเว็บไซต์ฟังจากคลิปฟังจากอ่านนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับพฤติกรรมของหมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็สรุปได้คร่าวๆว่าสัตว์อะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดไหนอะ มันก็ไม่ชอบแบบว่า อ่า โดนขังอยู่ในบ้านหรอก ไม่ว่าถึงแม้บ้านบีนะ จะมีพื้นที่ให้มันวิ่งเล่นนะ แต่มันก็ยังอยากออกไปข้างนอกอยู่ดี อยากออกไปเจอโลก อยากออกไปเจอเพื่อน อยากออกไปวิ่งเล่นซนของมัน เออ มันก็คือรักอิสระ มันก็คือพยายามหาทางที่จะออกไป จะปีนนั่นปีนนี่ กัดนั่น กัดนั่นดึงนี่ แคะนั่น พยายามลอด พยายามแงะ พยายามกัด พยายามพัง พยายามทำลาย พยายามขุด คืออะไรอย่างเงี้ย คือเขามีความรักอิสระของเขาอะ เขาก็อยากที่ออก ที่จะออกไปอะ คืออารมณ์เหมือนแบบ เฮ้ย ไอ้มนุษย์ ทำไมข้าจะต้องออก ได้ออกไปเฉพาะตอนที่แกให้ออกไปวะ ทำไมฉันต้องออกไปเฉพาะตอนที่แกพาไป ทำไมฉันต้องออกไปเฉพาะตอนที่แกว่าง อะไรอย่างเงี้ย คือฉันเบื่อ ฉันอยากจะแบบออกไปวิ่งเล่นตอนไหน ทำไมฉันแบบออกไปไม่ได้ล่ะ อะไรประมาณเนี้ย คืออารมณ์ประมาณนั้นอะว่าในความรู้สึกของหมาก็คงแบบว่า เอ้ย เราก็อยากมีอิสระอะ คืออารมณ์แบบกูอยากออกไปตอนไหนก็คือ ก็ ก็คือแบบ ก็คืออยากออกไปตอนไหนก็ได้สิ อยากออกไปตอนไหนก็ต้องแบบออกไปตอนนั้นเลย อย่างเงี้ย ไม่ได้หรอ อะไรประมาณเนี้ย เออ ก็คือเหมือนแบบอารมณ์มันก็คงแบบว่าทำไมต้องมารอมนุษย์ว่างถึงค่อยออกไปอะไรอย่างเงี้ย เออ อารมณ์ก็ประมาณว่าแบบ อารมณ์หมานะ อันนี้คิดเอาเองว่า เฮ้ย กูอยากออกไปตอนไหน กูก็จะออกไปตอนนั้นน่ะ เออ ไม่ได้หรอ คือกูก็แบบอยากมีอิสระ เออ ขนาดเราเป็นคนเป็นมนุษย์อะ เราก็ยัง เราก็ยังแบบไม่ชอบอยู่ในห้องเฉยๆตลอดทั้งวัน เราก็ยังอยากออกไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ เราก็ยังอยากมีอิสระ เราก็มนุษย์เราก็ยังไม่ชอบโดนขังใช่ปะ หมามันก็คงไม่ชอบเหมือนกันนั่นแหละ อย่าพูดแต่หมาเลย อันนี้ไม่ได้พูดถึงหมาบ้านบีอย่างเดียวนะ พูดโดยรวมเลยเพราะว่าเวลาบีขับรถอย่างเงี้ย มันก็จะมีแมววิ่งตัดหน้าปุ๊ดปัด แมวมีปลอกคอทั้งนั้นเลยนะ เออ แบบ แบบหมาด้วยไม่ใช่แค่แมว ทั้งหมาทั้งแมวนี่แหละ แล้วแมวอ่ะมันขึ้นชื่อเรื่องการรักอิสระอยู่แล้ว เออ นึกออกปะ มันก็ต้องอยากออกมาเดินเพ่นพ่านอะไรของมันอ่ะ มันก็ไม่ได้อยากอยู่บ้านเฉยๆใช่ปะล่ะ เออ ถ้ามองในมุมของคนที่รักสัตว์นะ ที่เขาปล่อยแมวปล่อยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม ก็คือเขาก็คงในมุมของคนเลี้ยงสัตว์ เขาก็คงไม่อยากจะขังสัตว์อ่ะ ก็คงอยากปล่อยให้มันเป็นอิสระใช่ไหม เออ แต่บีขับรถไปเงี้ย ก็เจอแมวตัดหน้า เจอหมาตัดหน้า แต่เผอิญว่าบีไม่ใช่คนที่แบบว่าขับรถเร็ว แล้วก็ไม่ใช่แบบในหมู่บ้านก็ไม่ขับเร็วอยู่แล้ว แล้วที่สำคัญคือบีก็ไม่ได้รู้สึกซีเรียสอะไรกับตรงนี้ เพราะว่าในหมู่บ้านมันมีคนเลี้ยงหมา คนเลี้ยงแมว มันมีสัตว์เลี้ยง แล้วก็มีเด็ก มีแบบสัตว์เลี้ยง มีเด็กอะไรเยอะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ขับรถเร็วอยู่แล้วไง แต่สำหรับคนอื่นอย่างเงี้ย การที่ พูดโดยรวมนะ การที่หลายๆคนเนี่ยที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยปล่อยหมาปล่อยแมวออกมาวิ่งเล่น ในมุมของเจ้าของคือก็รักหมาอยากให้แบบไม่อยากขังอยากปล่อยอิสระ แต่ในมุมของคนอื่น คนอื่นๆน่ะ เขาอาจจะรู้สึกว่าแบบ อ่า มันวิ่งเพ่นพ่าน อ่า ขวางหน้ารถตัดหน้ารถ อ่า เขาก็อาจจะแบบรำคาญ หรือเขาก็อาจจะแบบว่า เออ แบบกลัวมันเกิดอันตราย หรือแบบอะไรอย่างเงี้ย ในมุมก็คือคุณน่ะรักสัตว์อยากปล่อยสัตว์เป็นอิสระ เออ คนรักสัตว์เนาะอยากปล่อยสัตว์เป็นอิสระ แต่ในมุมอีกมุมนึงก็คือการที่ปล่อยมันเป็นอิสระ มันก็ไปสร้างความเดือดร้อนนะ อะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นหมาแมวบ้านอื่นก็คือมาสร้างความเดือดร้อนให้เราอะ โดยการขี้ใส่ แล้วก็มาเดินเพ่นพ่าน มาขี้ มานอนบ้านเราอย่างเงี้ย วันๆนึงก็คือแบบเยอะอะ เออ ก็คือคนอื่นปล่อยหมาปล่อยแมวมา เขาคงอยากให้มันเป็นอิสระแหละ ก็ไม่อยากขังใช่ไหมล่ะ เออ มันก็มาสร้างความเดือดร้อนให้บ้านเรา เออ แล้วการที่หมาบ้านเราหลุดออกไป เออ มันก็อาจจะไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น แต่ในมุมของสัตว์ก็คือ เขาก็รักอิสระ ไม่อยากโดนขัง ถูกไหม ไม่อยากจะต้องมารอเวลาที่เจ้าของว่างเท่านั้นถึงจะออกได้ ส่วนในมุมของเจ้าของก็คือ อ่ะ หนึ่ง มันอาจจะหลุดไปเอง สอง เขาอาจจะตั้งใจปล่อยเพราะว่าเขารักสัตว์ เขาไม่อยากขังสัตว์ แต่ลืมคิดไปว่า เอ้ย มันจะไปสร้างความเดือดร้อนหรือเปล่า หรืออาจจะไม่ได้ลืมคิด อาจจะไม่สนใจว่าใครจะเดือดร้อน ก็คือกูก็ปล่อยไปเลย กูอยากปล่อย อะไรประมาณเนี้ย ไม่สนโลก ก็ขึ้นอยู่กับประเภทของคนไป แต่เราก็ไม่ใช่คนประเภทที่จะแบบว่าไปสร้างความเดือดร้อนอะไรให้ใครไง ถ้าสมมุติว่าเรารู้ว่ามันเป็นปัญหา มันเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ย เราก็ค่อยๆแก้ไปอะไรประมาณเนี้ย อืม เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น เจ้าหมา ใช่ไหม หรือเป็นเจ้าแมว มันก็รักอิสระ รวมถึงเราด้วย เราก็รักอิสระ เราก็ไม่อยากโดนขัง อะไรอย่างนี้ใช่ไหม อ่า อันนี้ก็จบไปเรื่อง อ่า เรื่องของการ อ่า พูดถึงเรื่องของการว่า อ่า สัตว์อาจจะแบบโดนอันตรายแล้วคนที่ขับรถมาก็อาจจะเป็นอันตรายได้ อ่ะ ก็คือพูดถึงเรื่องนี้ไปแล้วก็เป็นเรื่องของในมุมของสัตว์ด้วย แล้วก็ในมุมของเจ้าของคนอื่นๆ แล้วก็ในมุมของคนที่แบบไม่ได้เลี้ยงด้วยว่าเขาจะรู้สึกยังไง อะไรประมาณนี้นะ เออ อันนี้บีพูดถึงแต่ว่าหมาเราไปก่อเรื่องใช่ไหม แต่ว่าไม่ได้พูดเลยว่า บีไม่ได้พูดเลยว่า อ่า เวลาหมาคนอื่นมาก่อเรื่องอ่ะ เราโดนอะไรบ้าง อ่ะ ทีนี้บีจะมาพูดบ้าง <coughs> บีจะมาพูดบ้างนะ คือ บีเกริ่นไปแล้วว่าหมาเราก่อเรื่องอะไรไปบ้าง อ่ะ ทีนี้มาดูว่าเราได้รับความเดือดร้อน <laughs> อะไรบ้าง จากแบบว่าหมาคนอื่นเหมือนกัน แมวคนอื่นเหมือนกัน แต่เราบีแค่อยากจะพูดว่าเวลาหมาบีไปก่อเรื่องเงี้ย ก็จะมีคนพูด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  หรือไปนินทาหรือไปพูดต่อหรือไปฟ้องนิติอะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ย หรือมาพูดกับบีตรงๆ หรือไปพูดกับคนอื่นนินทาลับหลัง อะไรอย่างเงี้ย หรือไปพูดกับนิติอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่น แต่บีแค่อยากจะบอกว่าในมุมของบีอะ ทุกครั้งที่บีเจอแบบว่าเรื่องหมาเรื่องแมวปัญหาอย่างเงี้ย หมาบ้านอื่นแมวบ้านอื่น มาแบบว่าสร้างความเดือดร้อนให้บ้านบีอะ คือบีไม่เคยพูด แต่พอเป็นหมาบีปุ๊บ ก็คือแบบว่ามีแต่คนพูด มีแต่คนพูด มีแต่คนพูด แต่เวลาบีแบบว่าเจอหมาคนอื่นมา แมวคนอื่นมาแบบว่าสร้างความเดือดร้อน บีก็คือไม่เคยพูดเลย บีก็แค่รู้สึกว่า มันใจเขาใจเราอะ หมาแมวคุณก็สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นอะ คือแบบ อ่า เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะมาว่าใครอะ มันก็ต้องแบบดูตัวเองด้วยว่า คุณว่าหมาเขาแมวเขาว่าสร้างความเดือดร้อน แล้วตัว ตัวหมาคุณเนี่ย แมวคุณเนี่ย มันไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครเขาก่อนหรือเปล่า คือบีแค่รู้สึกว่า โอเค ถ้าหมาคนอื่นผิด แมวคนอื่นผิด อ่ะ เราว่าเราบอกเรากล่าวเราพูดคุยกันได้ อืม ใช่ไหม แต่ว่าก็อยากให้มองอีกมุมนึง ก็คือแบบว่า ก็ต้องดูตัว ตัวเองด้วยอ่ะ ก่อนจะว่าคนอื่นก็ต้องดูตัวเองด้วย คือต้องใจเขาใจเรา ว่าคนอื่นได้ แต่ก็ต้องดูตัวเองด้วยว่ายังไง <laughs> เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย เออ จะแบบพูดยังไงดีอะ แป๊บนึง นึกคำพูดนิดนึง เรียบเรียง เรียบ เรียบเรียงแป๊บนึง เรียบเรียงแป๊บนึง <laughs> คืออารมณ์ก็คือ อารมณ์บีก็คือเหมือนประมาณว่า เวลาแบบหมาบีทำอะไรอะ ก็มีแต่คนพูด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  บางทีบีก็ อ่า น้อยใจ บางทีบีก็แบบ โอ๊ย อะไรวะ ที่หมาใครทำอะไรอะ เราไม่เคยไปว่าอะไรเลย แต่ทำไมที่หมาเรามีแต่คนว่าอะไรเงี้ย ทั้งๆที่แบบว่า แบบหมาคนอื่น เราไม่เคยไปว่าเลย ทำไมที่หมาเราเขาว่า ก็คืออารมณ์บีคือแบบ ทำไมไม่ใจเขาใจเราว่า เออ ที่หมาคุณเรายังไม่เคยไปว่าเลย อะไรประมาณเนี้ย เออ ประมาณนั้นแหละ เออ พูดเร็วฟังไม่ทันก็ขอโทษด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้ จะคลิปนี้คลิปเดียวเลยหรือว่าไปอีกคลิปหนึ่งดีวะ รู้สึกว่าจะยาวไปแล้ว อ่ะ คลิปนี้คลิปเดียวเลยแล้วกัน เพราะว่ามันหลายเรื่องเหลือเกิน อ่ะ ทีนี้มาจะมาบอกว่าปัญหาที่เราเจออะ ก็นั่นแหละ เรื่องขี้หมาขี้แมวนั่นแหละ แต่ทีนี้มันมี อ่า คนมาพูดใช่ไหมล่ะว่าหมาเราอะออกไปข้างนอก เราปล่อยหมาออกไปข้างนอก อะไรประมาณเนี้ย ก็มารู้ถึงหูเราเนี่ยแหละว่าแบบเขาว่าว่าหมาเราออกไปข้างนอกนู่นนี่นั่น บีก็เลยเก็บหลักฐานไว้ เวลาหมาคนอื่นออกไป บีแค่รู้สึกว่าโอเคบอกเราได้นะ ถ้าหมาเราไปสร้างความเดือดร้อน แต่บีแค่รู้สึกว่าในเมื่อบอกเราก็ต้องบอกหมาคนอื่นด้วย ไม่ใช่ว่าบอกหมาเรา แต่หมาคนอื่นไม่บอก คือบีรู้สึกว่าในเมื่อบอกเราก็ไปบอกคนอื่นด้วยประมาณเนี้ย คือต้องเท่าเทียมอะ ไม่ใช่คุณมาบอกเรากล้าบอกเรา แต่ไม่กล้าไปบอกคนอื่น อันนี้ไม่ใช่ไง เออ แค่รู้สึกว่าโอเค เรารับรู้แต่บอกเราก็ต้องบอกคนอื่นด้วยแค่นั้นเอง บีในเมื่อมีคนมาพูดว่าหมาเราออกไปเพ่นพ่านใช่ไหม อันนี้แต่ก่อนนะ เพราะตอนนี้หมาบีไม่ได้ออกไปแล้ว เพราะบีแบบทำกำแพงทำอะไรแบบ แบบลากแบบอะไรที่มันจะปีนอะไรเงี้ยออกไปหมดแล้ว อันนี้คือเป็นแต่ก่อนนะ หมายถึงเล่าว่าแบบเป็นประสบการณ์แต่ก่อนอะ พอมีคนมาพูดปุ๊บอะ บีก็ไม่รอช้าครับ ทุกครั้งที่บีออกมาแล้วเจอหมาใครเพ่นพ่าน บีถ่ายรูปไว้เลยครับ เออ เพื่อยืนยันว่า เอ่อ ไม่ได้มีแค่หมาเรานะ บอกหมาเรา เราผิด เรายอมรับ แต่เพื่อความเท่าเทียมไม่ใช่มาบอกแต่เรานะ ไปบอกคนอื่นด้วยนะ คนอื่นได้บอกไหม บอกคนอื่นด้วย อะไรประมาณนี้ อ่ะ ดูคลิปนี้ก่อนเลยแล้วกัน <coughs>
มันเข้าเอาออกไปแล้ว
อ่ะ โอเค เมื่อกี้ เมื่อกี้ มีหมาตัวอื่นเข้าบ้านเรา โอเค เราก็ถ่ายไว้ แต่ด้วยความที่เราก็รักสัตว์นะ เราก็ไม่ได้เกลียดสัตว์อะไรอย่างเงี้ย ที่เราถ่ายไว้ไม่ใช่ว่าเราเกลียดหมาหรือไม่ชอบเจ้าของหมาคนนั้นหรือว่าอะไรนะ แค่เราแค่อยากถ่ายไว้ว่า โอเค ไม่ใช่มีแค่บ้านเรานะ หมาตัวอื่นก็ออกมาเหมือนกันนะ เราแค่จะสื่อแค่นี้ว่า เอ้ย หมาตัวอื่นก็มาเข้าบ้านเรานะ อะไรประมาณนี้ แค่นั้นเองที่เราจะสื่อ อ่ะ ต่อไป มาดูคลิปต่อไป อ่ะ
ไว้เจ้าร้องวะร้องเสียงหลงวะ
นี่ อ่ะ เห็นไหม คืออันเนี้ย คือคลิปเนี้ยเป็นคลิปที่เราปล่อยหมามาวิ่งเล่น เพราะว่าเราแบบ แบบให้มันอยู่ในบ้านทั้งวันอย่างเงี้ย มันก็อย่างที่บีบอกมามันรักอิสระ ก็ต้องปล่อยไปวิ่งเล่นบ้าง อ่ะ ทีนี้บีก็ปล่อยหมาออกมาวิ่งเล่น แล้วทีเนี้ย มันก็มีหมาตัวอื่นมาวิ่งด้วย ความหมายที่บีจะสื่อก็คือ เฮ้ย กูไม่ได้ปล่อยหมาคนเดียวนะ คนอื่นก็ปล่อย แล้วแบบทำไมจะมาว่าเราอย่างเดียว ก็ต้องไปว่าที่คนอื่นด้วย บอกว่าเรา แล้วแบบบอกหมายถึงบอกเราอะ แล้วไปบอกคนอื่นหรือเปล่า ความหมายของบีก็คือ ถ้าบอกเราก็ต้องไปบอกคนอื่นด้วย ก็คือบีก็จะพูดคำเดิมที่บีพูดอะ นึกออกปะ เออ แล้วก็เหมือนอารมณ์ประมาณว่า บีจะสื่อว่า เฮ้ย มันไม่ได้มีแค่หมาเรานะ หมาคนอื่นก็มีนะ อะไรประมาณเนี้ย อืม ก็ประมาณนี้แหละ อ่ะ ต่อไป ก็
พาแฟนมาเล่นในบ้าน สุดยอด
อืม
พออนุญาตปุ๊บเราก็เอาใหญ่เลยนะ
อ่า
ฮึ่มฮึ่ม
อ่า โอเค อันนี้หมามันก็ต้องการมีเพื่อนใช่ไหม เออ บีนะถึงขนาดขั้นว่าโอ้อยากมาก็มาเลยอนุญาตมาเลยอะไรประมาณนี้ไม่ได้แบบมีปัญหากับหมาที่เข้ามาในบ้านเลยมาเลยมาได้เลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ว่าเลยเออแต่แค่ถ่ายไว้ว่าโอเคหมาบ้านอื่นคำพูดเดิมหมาบ้านอื่นก็เข้ามาบ้านเรานะแล้วเขาไม่ได้เข้ามาอย่างเดียวนะมันมาขี้ด้วยและเราต้องเก็บขี้มันด้วยเอออ่ะต่อ
วิ่งเล่นรอบบ้าน วิ่งเล่นรอบบ้าน
อ่ะ
ดูมันดูมัน
อันนี้ก็คือไม่ได้มาอย่างเดียว
ไอเหนียวไม่เท่าไหร่ไม่ดื้อ ไอเจ้านี่แสบ อือหือ พาแฟนมากินข้าว
มัน
โอ้โห ข้าวพ่อกับแม่ซื้อให้พวกเองสองคน แต่มาแบ่งสาวกินด้วย โอ้โห พาสาวมา เดี๋ยวจะถ่ายคลิปไปให้พ่อมึงดู โอ้โห โอ้โห
อ่ะเห็นไหมคือหมาตัวอื่นมันมาเล่นกับหมาบ้านเราคือหมามันก็อยากมีเพื่อนใช่ไหมก็เป็นเพื่อนกันมันไม่ได้แค่มาบ้านเราเฉยๆมันยังมากินอาหารหมาบ้านเราที่เราใช้เงินเราอะซื้อให้หมาเราแล้วหมาเราก็เสือกใจดีแบ่งให้เขากินอีกแล้วเหมือนพ่อแม่รวยมากเลยนะคะคุณขาแบ่งข้าวเพื่อนกินแต่เราก็ไม่ได้แบบใจไม้ไส้ระกำแล้วก็แบบให้ทานหมาได้อยู่แล้วเออก็มากินข้าวบ้านเราอย่างเดียวไม่พอมาขี้ใส่บ้านเราด้วยกินเสร็จขี้ด้วยอ่าเหม็นไหมเหม็นใครเก็บเราเก็บอ่าโอเคคือเราก็ไม่ได้ว่าอะไรหมาบ้านอื่นมาเราก็ไม่ได้ว่าอะไรอ่าหมาบ้านอื่นวิ่งเล่นเราก็เฉยๆเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเราเห็นหมาบ้านอื่นวิ่งเล่นเราเห็นหมาบ้านอื่นวิ่งตัดหน้ารถเราเราก็ไม่ได้ว่าอะไรก็คือจะสื่อว่าสิ่งที่คนอื่นโดนมาเราก็โดนมาทุกอย่างแต่เราก็ไม่ได้แบบแบบไปบอกไปว่าหรือไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาอะไรอะในมุมมองของเราคือเราโดนมาทุกอย่างที่คนอื่นโดนแต่เราไม่เคยแบบว่าไปมีปัญหาอะไรเลยเราไม่เคยว่าอะไรเลยเราไม่เคยรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาอะไรเลยเราแบบเราก็แบบไม่ได้อะไรอะนึกออกปะแล้วก็คืออาจจะรำคาญบ้างแต่ก็แบบคือก็ไม่ได้อะไรก็บ่นๆแต่ก็บ่นกับแฟนบ่นกับลูกแต่ก็ไม่เคยไปว่าไปอะไรรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาอะไรใหญ่นักหนานึกออกปะเออก็คือเราโดนทุกอย่างอะทั้งหมาเข้าบ้านทั้งหมามาขี้แมวมาขี้สารพัดเราเห็นหมาตัดรถเราอ่าหมาวิ่งเล่นนอกบ้านเราเห็นแมวคุ้ยขยะเราก็เห็นน่ะแต่เราก็ไม่เคยแบบว่าไปว่าอะไรแต่พอแบบว่าคือคือยังไงอะคือเหมือนแบบว่าเราเจออะไรเราก็แบบไม่ได้มีปัญหาอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออแต่แบบพอคนพอเป็นหมาเราไปทำปุ๊บโอ้คนอื่นมีปัญหาหมดเลยอะไรประมาณเนี้ยแต่สำหรับเราหมาคนอื่นมาเออเราไม่ได้แบบอะไรอะก็ประมาณนี้อาจจะพูดเร็วนะ <laughs> อ่ะเนี่ยแล้วก็แบบเนี่ย
แมวที่ไหนมาบ้านเราอีกแล้วเนี่ย มีปลอกคอด้วย
เออ
ฮ่าวันวันหนึ่งแมวเดินผ่านเป็นสิบตัวฮ่าไอจะเหมียว ขนาดบ้านเรามีหมาแล้วเนี่ย ไอเหนียวไอ้เจ้ามันหลับแน่เลยไม่มาไล่แมว
อ่ะ โอเค อันนี้ก็คือ จังหวะไหนบีลงมาแล้วแบบเจอบีก็ถ่ายไว้ เออ ถ้าสมมติว่า คือลงมาทุกทีก็เจอทุกทีอะ เพราะว่ามันเยอะไง นึกออกปะ คือไม่ต้องนั่งรอเพื่อยืนถ่ายอะ คือจังหวะลงมากินน้ำ จังหวะลงมาทำอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็เจออะ จังหวะไหนเจอก็ถ่ายอะไรประมาณเนี้ย อ่า
ไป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 
อ่ะ เนี่ย แมวเข้าบ้านเรามีปลอกคอด้วย ใช่ไหม เออ แล้วปัญหาคือแต่เช้าเลย โอ้ my god ก็เนี่ย เราก็เจอปัญหา เนี่ย เออ ประมาณเนี้ย เนี่ย
ดูไล่ก็ไม่ไปแล้วหมาบ้านเราก็ไม่หยุดเห่า แมว ไอเนี่ย
อ่ะ ก็เนี่ยนะคะ แล้วก็ปัญหาที่ที่
พอคุณเหนียวกับคุณเจ้า
อ่ะ ว่าไงที่รัก นมชงเหรอ ขอบคุณค่ะ เขากำลังตัดคลิปอยู่แป๊บหนึ่งนะ
ปะลูกพอแล้วปะปะเข้าบ้านปะ อุ้ยเป็นต่อดูใบกะเพรา
อ้าว ทำไมเน็ตมันหมุน
แม่ โตแล้วเห็นปะ
อ่ะ เนี่ย คลิปเนี้ย เราออกมาทำความสะอาดหน้าบ้าน ใช่ไหม เก็บกวาดเช็ดขี้หมา นู่นนี่นั่น เพราะว่าเราขังหมาเราไว้แล้ว มัน มันก็มีขี้หมาขี้แมวตัวอื่น กลายเป็นว่า นั่นแหละ สุดท้ายก็กลับมาปัญหาเดิม แล้วก็ต้องเจอขี้หมาขี้แมวเหมือนเดิม คลิปเนี้ย ประเด็นอยู่ตรงที่ว่า เราอะออกมาหน้าบ้าน เราก็เลยปล่อยหมาได้ เพราะว่าเราออกมาหน้าบ้านไง เรายืนแบบ ดูอยู่ไง เออ แต่หมาเห็นในคลิปเห็นหมาตัวอื่นที่ออกมาปะ หมาตัวอื่นที่ออกมาวิ่งเล่นอะ คือไม่ได้มีเจ้าของมาด้วย แสดงว่าคนอื่นเขาปล่อยหมา โดยที่แบบไม่ได้แบบ คือ คือยังไงอะ ปกติคนเราปล่อยหมาออกมาเดินเล่นก็จะต้องมีเชือกจูง พาจูงเดินเล่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม หรือออกมายืนเฝ้า อันนี้คือเรากับลูกก็คือออกมายืนเฝ้าหมา แล้วก็ปล่อยหมาวิ่งเล่นตามอัธยาศัยออกกำลังกายนู่นนี่นั่นใช่ไหม และอยู่ในสายตา แต่หมาคนอื่นคือ ในภาพนี้คืออะไร คือแบบ คือคุณปล่อยหมาออกมาแล้วก็ เนี่ย มันก็มีคนอื่นที่แบบเป็นแบบเนี้ย คือปล่อยหมาออกมา ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ใช่แค่เรา แต่ก่อนเราเจอปัญหาว่าคนอื่นมาว่าเราว่าปล่อยหมา เพราะว่าเราเห็นว่าคนอื่นก็ปล่อยหมาไง เราเลยปล่อย อืม แต่ทีนี้พอคนอื่นมาบอกว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ อ่ะ ในเมื่อมันเป็นอย่างปัญหา เราก็ เราก็ไม่ปล่อย พอเวลาจะออก เรา เราก็ค่อยปล่อยมันออก โดยที่อยู่ในสายตาเราอะไรแบบเนี้ย เออ นึกออกปะ ในคลิปก็คือจะสื่อว่าเราออกมาเฝ้าหมาเรานะ แต่หมาตัวอื่นคุณปล่อยออกมา แต่เจ้าของไม่ได้มายืนเฝ้านะ อะไรอย่างเงี้ย เออ เนี่ย อันนี้คือหมาตัวอื่น มาออกมาวิ่งเล่น
ไปไปอย่ามาขี้
บ้านเรา
หลบหลบ
แล้วหมาเราก็อยู่ในบ้าน อืม อันเนี้ยคือหน้าบ้านเรา และเนี่ยคือหมาคนอื่น ซึ่งเราก็ไม่ได้ว่าหมาหรือว่าเจ้าว่าเจ้าของหมา ก็เหมือนเดิม เราจะสื่อว่า เฮ้ย คนอื่นก็ปล่อยหมาออกมา วิ่งเล่นโดยที่แบบไม่ได้มาเดินเฝ้า เพราะว่าปกติถ้าไม่ ไม่จูงใส่เชือกแล้วแบบว่าพาเดินเล่น เขาก็จะแบบเดินตามปล่อยแล้วก็เดินตามยืนดูเดินตาม แต่นี่คือเปล่าเลย ไม่มีเจ้าของเลย ก็คือปล่อยหมาออกมาปกติ ก็เหมือนเดิม เราก็จะสื่อว่า เอ๊ะ เนี่ย เขาแบบปล่อยหมาปกติ ได้ไปแบบบอกเขาหรือเปล่า ก็คือจะสื่อเหมือนเดิมเลยว่า บอกเราว่าหมาเราออกไปเพ่นพ่าน ก็คือต้องไปบอกคนอื่นด้วย ไม่ใช่บอกเราอย่างเดียว คือมันก็ต้องเท่าเทียมอะ เมื่อ ในเมื่อคุณไปแจ้งนิติคุณบอกเรา คุณก็ต้องแบบไปบอกหมาคนอื่นด้วย ไม่ใช่จะบอกบ้านเราบ้านเดียว เพื่อความเท่าเทียมอะ เข้าใจปะ เออ มันก็ไม่มีอะไรนี่ก็หมาเข้าบ้าน
มันเข้าบ้านมาอีกแล้ว
อันนี้พี่ต่อถ่าย
นั่นไง เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย มันเข้าบ้านมาอีกแล้ว มันเข้าบ้านมาอีกแล้วครับ เมื่อกี้มันถ่าย ถ่ายแล้วมันหนี มันเข้าบ้านมาแล้ว เนี่ย มันเข้าบ้านมา มันเข้าบ้านมาแล้ว
อ่ะ อันนี้ก็คือแบบลูกเราลงมาแล้วเจอก็เลยถ่ายไว้ให้ว่า หมาตัวอื่นมันวิ่งเข้าบ้านเราอีกแล้วนะแม่อะไรประมาณเนี้ย มันมาถ่ายนะ มันแบบมันมาขี้นะ ถ่ายไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็มาเล่นกับหมาเรานั่นแหละ มันก็หมามันก็อยากมีเพื่อนมันก็มาเล่น เราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่เราแค่จะเหมือนเดิมเลย ก็จะสื่อว่าหมาคนอื่นก็หลุดออกมาปล่อยออกมา แล้วได้ไปบอกคนอื่นบ้างหรือเปล่า หรือบอกแต่เรา ถ้าสมมติว่าบอกเราอ่ะ ก็ต้องไปบอกคนอื่นด้วยว่าอย่าปล่อย ไม่ใช่บอกเราหลังเดียว ก็ปุ๊บไปบอกคนอื่นด้วย เออ ก็เหมือนเดิมพูดคำเดิม อืม
อะไรครับเนี่ย อะไรกัน หมาตัวเมียเข้าบ้าน
อ่า อันนี้ก็หมาเข้าบ้านอีกแล้ว ก็ เราก็ไม่เคยไปว่าใคร <laughs> แต่พอเป็นหมาเราปุ๊บ อ่า นั่นแหละ จุดๆๆ
เอาไปไปกระโดดไปหนูโหรำคาญ เอาไปไปไป
แมวเข้าบ้าน หมาเข้าบ้าน อืม เราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่พอเป็นหมาเราปุ๊บ มีปัญหา เออ <laughs> เราก็อยากรู้ว่า เอ๊ะ บ้านอื่นนี่ ที่หมาเขาออกมา ที่เขาปล่อยแมวมาบ้านเรานี่ ได้ไปบอกเขาบ้างไหม หรือบอกบ้านเราคนเดียว ก็ต้องไปบอกบ้านอื่นด้วยนะ ถ้าบอกบ้านเรา อะไรประมาณนี้นะ อืม
เจ้าพ่อเรียกไปกินข้าวหลังบ้าน ไปไป คือล่อมันไปเถอะแมวจะได้หนีรำคาญเสียงเห่า
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ อ่า คุณปล่อยหมา คุณปล่อยแมวออกมา มันก็มาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นใช่ไหม แต่เราก็ไม่เคยว่าอะไร แต่ที่หมาเรา คนอื่นเขามีปัญหากันจังเลย ก็เลยอยากรู้ว่า เป็นหมาคนอื่นบ้าง ได้ไปมีปัญหาได้ไปบอกเขาไหม เออ ก็เหมือนแบบประมาณว่า ไม่ใช่มีปัญหาอย่าใช้คำนั้น เหมือนประมาณว่า อ่า คุณเห็นหมาเราอย่างนั้นอย่างนี้ คุณมาบอกเรา แล้วกับหมาคนอื่นเนี่ย เนี่ย เนี่ย เวลามันออกมาเพ่นพ่านอย่างเงี้ย คุณได้ไปบอกไหม ถ้าไปบอกเราก็จะ เราก็จะแบบ ตบมือให้เลยครับ คือแบบ โย โอเค เท่าเทียม อืม แต่ถ้ามาบอกแต่หมาบ้านเรา บ้านอื่น ไม่ได้ไปบอก อันนี้ก็รู้สึกว่าไม่แฟร์ อืม เพราะหมาบ้านอื่นก็ออกไปเพ่นพ่าน โดยที่ไม่มีเจ้าของไปยืนเดินตามมัน อะไรประมาณเนี้ย ก็คือพูดคำเดิม <laughs>
เห่าอะไร ไปไปไป เพ่นพ่านนะมึงอ่ะอีเหมียว เจ้า นกหูไม่ต้อง เห่านกหูมันไป ไปแล้ว ไปไป
อ่ะ นี่ก็อีกหนึ่งตัวอย่าง คลิปที่บีเปิดให้ดูก็เป็นตัวอย่างหมาหมาแมวแมวที่เข้ามาบุกรุกบ้านเรา ว่าไงลูก ว่าว่า
น้ำค่ะ
เอาเลยลูกเอาเลย กินแล้วก็วางไว้เดี๋ยวแม่จะกินต่อ มากินน้ำใช่ไหมเด็กๆ อ่าโอเค แม่ทำคลิปใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปเปิดให้ดูนะเจ๊นะเจ๊แม่เอาคลิปที่พี่ต่อถ่ายมาอัดด้วยนะ ที่พี่ต่อถ่ายเวลาหมาแมวเข้าบ้านมา เยี่ยม ขอบคุณที่ส่งคลิปให้ครับ จะได้มีหลักฐานครับ
ครับแม่มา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 
มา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 ไหนแมวร้องว่าไงคะเมียวเมียว
เมียวเมียวเมียว
แล้วหมาร้องว่าไงหมาห้อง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 
ห้อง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 
เฮ้ยเหมือนหมาเลยนี่มันหมาปะเนี่ยเออนี่มันหมาเลยโอเคเดี๋ยวแม่ทำพอดแคสต์เรื่องเล่าต่อก่อนแม่ทำแม่ก็เล่าเรื่องทำพอดแคสต์อยู่เดี๋ยว
บรรทุกหน้าจอใช่ไหมครับ
ครับผมเดี๋ยวเสร็จแล้วไปคลิปยาวแล้วเนี่ยเป็นครึ่งชั่วโมงแล้ว คลิปนี้ยาวมากคลิปสี่เดี๋ยวไปต่อคลิปห้าแล้วกัน